นะคะ เมนูเรามาแล้วนะคะ วันนี้อ้วนต้องเป็นแม่นมจำเป็นนะคะ ดูอ้วนทุ่มเทนะคะ ดูสิคะทำกับข้าวให้กับครอบครัว ดูอ้วนทุ่มเท เปิดแงะเปลือกหอยให้ นี่นะคะ หอยคางย่างนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เมนูถัดไปนะคะก็จะเป็นหอยแมงภู่นึ่งนะคะ นี่นะคะ โอ้กลิ่นหอมมาก
ตอนนี้น้ำจิ้มเราก็เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม
นะคะ นี่น้ำจิ้มของเล็กสีนะคะ เสร็จแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเรา
ทำทรงเอาผัดชีเลย
เอาไปเลย
เทเลยนะนะ
เทเลย เอาไว้ผมสักสิบกว่าลูกพอคนที่บ้านก็มี อันนี้เขาไม่
ของดีจากแก่งกระจานนะคะมะนาวมาไกลค่ะแต่มาจากแก่งกระจานเมนูนี้จะเป็น
เขาเรียก
ง่ายก็คือ
เมนูผู้รับผิดชอบคืออ้วนซังกับน้องนายนะคะ นี่นะคะ แกงคั่วหน่อไม้สดนะคะ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งเมนูนะคะจากบ้านเรานะคะ อันนี้เป็นของครัวบ้านบ้านอ้วนนะคะ
น้ำจิ้มเผ็ดมากเลย
ดูหน้าอ้วนนะคะอ้วนไปกินน้ำจิ้มมาน้ำจิ้มเนี่ย
ดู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 ทำกันนะ
น้ำจิ้มก็จะเผ็ดๆหน่อยนะคะไหนอ้วนลองชิมน้ำจิ้มสิ
ไม่เอาเผ็ดมาก ก็บอกอยู่ว่าเผ็ดให้จะให้กิน
ไหนดูหน้าหมูเผ็ดดิ
บูลลี่กันเหรอ
วันนี้นะคะ เรามีเมนู หอยแมงภู่กับหอยคางนะคะ ที่เราเพิ่งซื้อมาจากรถนะคะวันนี้แม่ก็จะมานึ่งให้เรากินนะคะ อันนี้นะคะ ตอนแรกแม่จะนึ่งนะคะแต่อ้วนสั่งบอกว่าอยากจะกินเป็น
ปวดท้อง
อยากจะกินหอยคางเป็นย่างนะคะ เดี๋ยวเราต้องก่อไฟย่างนะคะ วันนี้อ้วนจะเป็นเชฟใช่ไหม
อืม
ปิ้งอะปิ้งหอยอะ
เป็นแค่คนปิ้ง
อ่านี่นะคะท่านผู้ชมหหอยอะไรนะอ้วน
หอยคาง
หอยคางค่ะแล้วหอยแมงภู่นะคะ นี่นะคะ เล็กสี่เตรียมกรอบไฟย่างหอยแล้วนะคะ วันนี้เมนูอาหารเย็นของเรานะคะ จะมีนึ่งหอยนะคะ มีนึ่งหอยค่ะ มีนึ่งหอยแครงแล้วก็มีย่างหอยคางนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
หอยแครงที่ไหนอ่ะหอยแมงภู่
หอยแมงภู่
อ๋อพูดผิดค่ะขอโทษโอ้ทุกคนหันมา ทุกคนหันมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า
หอยคราง
ย่างหอยคางกับ
แล้วก็นึ่งหอยแมงภู่โหระพากับกะปิ
อาหารเย็นวันนี้เรามีอะไรบ้างเล็กสี
อ๋อเล็กสีจะทำแกงหน่อไม้สด
แล้วก็
ก็มีหอยนึ่งหอยแมงภู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แกงหน่อไม้สด แกงกะทิหน่อไม้สด
อ๋อ แล้วไอ้ย่างหอยคางอะคะ ไม่ใช่เหรอ
อ๋อหน้าที่ของอ้วนตัง
อ่าแล้วเล็กสีไม่ทำน้ำจิ้มเหรอ
แล้วเดี๋ยวทำ
อ่า แล้วสรุปว่ามีกี่เมนูคะวันนี้
สองเมนูก็พอแล้ว
สามไม่ใช่เหรอก็ย่างหอยคางก็ยังบอกสองโอ้ยเล็ก
ของแม่สองเมนูของไอ้อ้วนเขา
วันนี้นะคะ วันนี้อันอันนี้หนึ่งเมนูก็คือย่างหอยแครงจะเป็นหน้าที่ของ
หอยคาง
ขอโทษ
หอยแครงอีกแล้ว
ย่างไหนคะ
เราก็จะเริ่ม
อุ้ยมีตาด้วย
เราก็จะเริ่มมาย่างกันแล้วนะคะอ้วนไหนระหว่างหอยคางกับหอยหอยคางกับอ้วนอันไหนใหญ่กว่ากัน
ก็จะเป็นหนูค่ะ
ไหนเอามาใส่ฝ่ามืออ้วนสิ
นี่นะคะก็จะเป็น
อืม
ฝ่ามือหนึ่งได้อยู่
โอ้โห ได้อยู่นะคะ
คาคากันไปใหญ่เล็ก
อ่า ค่ะ โอ้ น่ากินนะคะ วันนี้ได้กินลาบปากนะคะ ได้กินหอยคางฝีมืออ้วนสั่งนะคะ ย่าง เล็กสี
แค่ ย่างหอย
เออแผนกย่างหอยเล็กสีแผนกน้ำจิ้มหรือเปล่า
ได้
วันนี้เมนูอาหารเย็นบ้านเรานะคะ
ไม่ว่ามันร้อนยังอ่ะ
ว่าเราเอามือจับดู
ไม่เป็นไร
อันนี้นะคะ
ส่งของเล็กสี
เล็กสีก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เอากระเทียมป่ะ
ทีนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนที่จะมาตำ
ค่ะ
เอากระเทียมป่ะ
เอา
กระเทียมนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ
อืม
มีอะไรแล้วก็ใส่ไปพอแล้ว
ใส่เลย ใส่โลด ใส่โลด ใส่เลย
ตอนนี้อ้วนซังกับแม่กำลังถกเถียงกันเรื่องน้ำจิ้มนะคะ
อืม
ก็จะมีใส่กระเทียมนะคะ ใส่พริก เอ่อ ใส่พริกแดงจินดา แล้วก็มีใส่พริกขี้หนูนิดหน่อยนะคะอืมค่ะ ตอนนี้เล็กก็เริ่มโขลกแล้วนะคะ
เล็กดึงขั้วพริกยังคะ
ฮะ
ดึงขั้วพริกหรือยังคะขั้วพริกอะค่ะ
ดึงแล้วเห็นปะเห็นปะ
แต่ตลกอะ
เนี่ยนะ อันนี้คือแม่ลูกเขากำลังหยอกกันนะคะ
อะไรเกิดขึ้น
แต่ว่ากำลังหามุมกล้องอยู่
แม่ ไอ้ก้าไปไหนอะ
เงียบไปเลยนะคะ ช่วยไปดูหน่อยค่ะ ใส่อะไรแม่ ใส่ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ
เกลือนิดหน่อย
เดี๋ยวเค็มนะเล็กเดี๋ยวเค็ม
เดี๋ยวเค็มนะคะทานไม่ได้อะ
ใส่น้ำตาลเลยเหรอแม่
ใส่น้ำตาลหน่อย
นี่นะคะ ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งนะคะ น้ำตาลทรายแดงนิดหนึ่งค่ะ
หนูทำอร่อย
โอ้โห โอ้
หนูทำอร่อยนะ
ไม่มีน้ำนะคะ
มานี่
และก็ยังใส่มะนาวอยู่นะคะ ยังใส่มะนาวไม่หยุดค่ะตอนนี้
เอามะนาวนี้ทิ้ง
บกเอาเอาน้ำปลาหน่อย
ไปอ่ะ
น้ำปลา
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 มะนาวไม่มีน้ำเลยว่ะ
ลูกใหญ่นะแม่แต่ทำไมไม่ค่อยมีน้ำ
อืม
น้ำปลาที่ไหน
น้ำปลาที่ปรสนะ
โหลูกใหญ่แต่มะนาวนิดเดียวน้ำ
อืม
นี่นะคะค่ะ
แล้วก็เหยาะน้ำปลาไปสักหน่อยนะ
ได้แล้วพรุ่งนี้มาเอานะ
อย่าเค็มมากเลยสิ
เดี๋ยวชิมก่อนดิ
ทำไมดูน้ำมันน้อยๆนะแม่นะ ดูน้ำมันน้อยๆอ่ะ
น้ำมันน้อยไปหน่อย
อืมมะนาวหมดแล้ว
มุกแปลมะนาวไว้ป้าเดี๋ยวไป
นะครับ
ในกล่อง
ไม่ล้างแข็ง
เด็กเดินมะนาว
นี่นะคะ โอ้กลิ่นหอมมาก โอ้ลูกใหญ่มากเลย ดูสิ หอยใหญ่มาก เฮ้ยหอยใหญ่สมตัวเขาเลยนะอ้วน
อืม
พี่ว่านะต้องเอาขี้เถ้ากบหน่อยอะอ้วน
ไม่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 หรอกไม่หรอกไม่หรอกไม่ไม่หรอก
ไม่เลย
ไฟมันแรง
ตอนนี้น้ำจิ้มเราก็เสร็จแล้วนะคะ
นี่นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเรานะคะ เสร็จแล้
อ่าบ๊ายบาย
ว
แม่ใจก่อนหน่อยก่อนหน่อย
ตอนนี้อ้วนก็กำลังย่างหอยอยู่นะคะ
ก่อนหน่อย
หอยคราง วันนี้บ้านเราจะกินเมนูหอยหอยนะคะ
โอ๊ยจะ ลงไปยังไม่ตกใจเย็นใจเย็นค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวผมไปกินโน่น
นายาแมวมีตัว
ตายไปป้าเล็กก่อนสวัสดีครับป้าเล็กก่อน
แก่งกระจาน
<laughs>
อืมเขา
วันนี้วันนี้แล้วเอามะนาวมาฝากแล้วนะครับ
ไปไปเปล่า ไปไหนอ่ะเรือสิไปด้วยจอเสีย
เขาเขา ไม่ได้ไปแต่เขาฝากมาให้อ๋อ
เดี๋ยวไปด้วย ต้องมาโอ้โหอะ
เอาถุงมาใส่เอา
จ้า
เนี่ยเอาถุงมาแบ่งใส่เลยไปเยอะๆเลยเพราะว่าผม
แม่จ๋า
มาเอาถุงแบ่งมะนาวไป ผมเอาไม่กี่ลูกหรอก
ถุงแบ่งใส่มะนาวไป
เขาเขาฝากมาให้จากแก่งกระจานนี่
มาเอาไม่กี่ลูกใช่ไหมนะ
เออนี่ผมได้กล้วยไข่อีกแล้วเอาเดี๋ยวไหว้เลยอุ้ยอะไรหล่นเอาไปเลย
เทเลยนะนะ
เทเลย เอาไว้ผมสักสิบกว่าลูกพอคนที่บ้านก็มี อันนี้เขาไม่ขายทำอะไรขายได้
ใช่ค่ะ
เออ
นี่นะคะ
มันกินไม่ทัน
ตอนเนี้ยนะ
เออโอเคแบ่งแบ่ง
โอ้โห ทั้งตะกร้าเลย
อะไรก้า
ไม่เกรงใจคนฝากเลยทีเดียว
ขอบคุณ
โอ้
คนค่ะ
มากนะ
เปิดประตูเปิดประตูให้คุณด้วย
ไอ้โจ้มันมาตามหาน้าน่ะ
อ๋อบอกว่าไปนู่นไปเขาโทรมาให้ไปเอามะนาว
บอกไม่รู้ว่าไปไหนแก้วก็ไม่อยู่
ขอบคุณค่ะ ของดีจากแก่งกระจานนะคะมะนาวมาไกลค่ะแต่มาจากแก่งกระจานนะคะด้วยหน่อยนะคะ อาหารเย็นเริ่มน้ำย่อยเริ่มหิวแล้วนะคะ ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวนะคะมะนาวจะไม่พอแล้วนะคะ ตอนนี้มีเพื่อนบ้านมะนาวมาให้เป็นตะกร้าเลยค่ะ
เรามี เรามีเต็มเลย
ค่ะ ตอนนี้มาไกลด้วยค่ะมะนาว
ไป
มาจากแก่งกระจานเลยนะคะ
ก็เอาไปหลบไว้ตรงไหนสักที่นะ
จ้าจ้ากำลังเคลียร์ที่อยู่
ได้สักหน่อย
ถ้าเกิดเกะกาฉันเหวี่ยงนะกระถางเลยนะ
อ่า
เล็กมาห่อข้าวมาเล็กมา
แม่ยกไม่ไหวหรอกดูท่าทาง
ไม่เป็นไร มีสมุนมือซ้าย
ไม่มีใครช่วย
ใครอะใครต้องหมุนมือซ้ายแม่
ไอ้มุกดาหาร
โอ้ เดี๋ยวนี้แม่ใช้มุกขนาดนี้เหรอ
มีมุกเป็นแบ็ค
มีมุกเป็นเป็นแบ็คลิส
แบ็คแพค แต่ไม่ช่วยทำอะไรอะ
แบบ
แกะเหรอ เลยได้อยู่
โอ้โหถ้ามึงลูกใหญ่หน่อยก็แจ๋วเลยนะนะ
ว่ามัน
น่าจะลูกใหญ่ น่าจะลูกเล็กแต่น้ำเยอะหรือเปล่าของแม่ลูกใหญ่แต่น้ำน้อย
นะคะ เพราะว่าเวลากินก็จะได้ง่ายๆหน่อย
นั่นนะคะ อันนี้ใช่ไหมคะ
โอ้ยพวกเองทำไมไม่หลับไปนอนกันวะ
อันนี้คือหอยครางค่ะ
โอเค อันนี้อ้วนฟังจะแกะหอยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวให้แกะง่าย
ย่างแล้วแกะหอยเอ่ยนะคะ กับน้องนายนะคะสองคน
วิธีแกะ
เมนูนี้จะเป็นเมนูผู้รับผิดชอบคือ
ง่ายๆก็คือ
อ้วนซังกับน้องนายนะคะ อันนี้ต่อไปจะเป็นเมนูที่
วิธีแกะง่ายๆนะคะ
ต่อไปจะเป็น อันไหนคะวิธีแกะง่ายๆคะ
ป่าไม่มีอะไร มันถูกไป
อ๋อ ต่อไปจะเป็นเมนูของเล็กสีใช่ไหมคะ เล็กสีทำยังไงต่อคะ เมนูนี้คืออะไร
ไปตายนี่แกงส้มอะไรวะ
อ้าวเล็ก
เล็กสีสับสน
เล็กสีไม่เอานะ
เราก็จะใส่เฮ้ยเฮ้ยเอากะทิไหมหน่อยกะทิ
อ้วนฟังอยู่กับที่ไม่ให้เล็กสีนะสิ
ในตู้เย็น ข้างฝาตู้เย็นนะ
เนี่ยบ้านเราเวลาทำครัวพร้อมกันมันก็จะปั่นป่วนอย่างเงี้ยนะคะ เล็กสีก็จะเริ่มเวียนหัวเล็กน้อยนะคะ
มีป่ะจ้ะเราก็จะใส่กะทิลงไป
นะคะ นี่นะคะ อันนี้เมนูอะไรคะเล็กสี
แกงคั่วหน่อไม้ค่ะ
แกงคั่วหน่อไม้นะคะ
เรามีหมูแบบที่เหลือหมูสับเราก็จะใส่หมูสับไปก็ได้
อืมอันนี้พริกแกงอะไรคะเล็ก
ที่แกงเผ็ดจ้ะ
อ่าเราใส่กะทิเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกแกงเผ็ดคั่วลงไปด้วยกันนะคะ
พวกมันมาสองรอบก็ไม่ใช่มันจะกล้าเลย
เมนูอาหารไทยง่ายๆ อร่อยๆค่ะ สไตล์เล็กสี ก็จะเป็นหมูที่เราเอาไว้ทำโจ๊กตอนเช้านะคะ แล้วมันเหลือจากตอนเช้าค่ะ
เราก็มาแกงนะคะ
แม่ก็เลยเอามาแกงนะคะ
เพราะหมูมันแพงเราก็ต้องประหยัด
อืมใช่ค่ะ
เราก็ใส่น้ำซุปของหมูลงไป
เพราะว่าเราจะไม่เอาของค้างคืนขายลูกค้านะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเสียเพิ่มนะคะ
ใช่ค่ะ เราก็เอามากินให้หมดภายในวันค่ะ
อ่า
ขอดูเมนูจากบ้านหลังนี้หน่อยค่ะ
บ้านฝั่งโน้นทำอะไรกิน
ก็หอยครางย่างค่ะ
เป็นไงบ้างคะใกล้เสร็จหรือยังคะอู้ตายแล้วน่ารับประทานมาก
ใช่น่ากินเหมือนคนทำ
นี่นะคะถ้าราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อือหือ
เค็ม
แล้วก็ แล้วก็นะเราก็มีแตงกวานะแก้มๆนะ อือหือ
ส้มตำ
ส้มตำหน่อยนะ
ไม่
โอ้โห
เลิศค่ะ ค่ะ กลับมาที่บ้านเล็กสี่นะคะ
อ่า มาที่บ้านเล็กสีก็ใส่รสดีปรุงรสหน่อยนะคะ
ค่ะเมื่อกี้นี้ไปบ้านอ้วนฟังมาค่ะ
เชื่อกูอะเดินกลับบ้านกับไอ้ซ่าใช่ปะ
อ่าเราก็หยอดน้ำตาลนิดหนึ่งให้เข้มข้นนะจ๊ะ
กูเดินกับซ่าซ่าบอกว่ารีบตาม
ค่ะ
พอน้ำเดือด
มารีบตามมา
แล้วได้ที่
แล้วกูเดินกับมันสองคนอะรีบตามมารีบตามมา
เราก็เก็บหน่อไม้ที่เรา
ให้ใครตาม
หน่อไม้สด เอาไปต้มก่อน
ค่ะ อ๋อหน่อไม้สดอันนี้นะคะ เอาไปต้มก่อนนะคะ
หน่อไม้สดอ่า เราก็ใส่ไป
อ่า
เดี๋ยวกูต้มมาม่าในนี้แล้วกันเพราะว่า
อันนี้แม่ต้มยังไง แม่ต้มน้ำต้มเดือดเฉยๆเหรอหน่อไม้อะ
ฮะ
จะใส่เกลือไปหน่อย
อ๋อ นะคะ เราก็เอาหน่อไม้ที่ทางเพื่อนบ้านมาขายเรานะคะ สิบห้าบาทนะคะ
อ่าถึงห้าบาทถึงหม้อแล้ว
อืมแล้วพรุ่งนี้ห่อข้าวให้หนูด้วยนะ
อ๋อแล้วห่อข้าวเราก็ต้องใส่อีกนะ
อืมเพราะพรุ่งนี้ต้องห่อข้าวไปกินที่บริษัทด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่ให้คุณสไลด์เลย
นี่นะคะ แกงคั่วหน่อไม้สดนะคะ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งเมนูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเมนูที่สองที่สามต่อนะคะ
ถ้าเรา ถ้ามีพริกเราก็จะหั่นพริกโรยหน้าหน่อยก็ได้
พริกอะไรแม่
พริกหมูสดหรือพริกแห้งพริกชี้ฟ้า
อืม
เอ้ยพริกชี้ฟ้าสด นี่เราไม่ใส่ก็ได้
นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ บ้านเราไม่ค่อยกินเผ็ดมากค่ะ ก็เลยไม่ปกติแล้วบางที่เขาก็จะใส่พริกชี้ฟ้านะคะ หั่นเป็นแบบยาวๆนะคะ ใส่ไปหน้าแกงนะคะ ให้ดูสวยงามแล้วก็เพิ่มความเผ็ดอะไรนิดหน่อยอะนะคะ แต่บ้านเรากินไม่เผ็ดมากนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะหนึ่งอย่างนะคะ อาหารเย็น แกงคั่วหน่อไม้สด
อืม
ไหนขึ้นมาดิลูก
เนี่ยค่ะ
นี่นะคะแกงคั่วหน่อไม้สดไอ้ยแกงคั่วหน่อไม้สดบ้านเรานะคะ ค่ะ อืมเดี๋ยวเราไปดูนี่ยังไม่เสร็จดีนะคะ อันนี้เป็นของครัวบ้านบ้านอ้วนนะคะ
น้ำจิ้มเผ็ดมากเลย
ดูหน้าอ้วนนะคะอ้วนไปกินน้ำจิ้มมาน้ำจิ้มเนี่ย
ดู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 ทำกันนะ
น้ำจิ้มก็จะเผ็ดๆหน่อยนะคะไหนอ้วนลองชิมน้ำจิ้มสิ
ไม่เอาเผ็ดมาก ก็บอกอยู่ว่าเผ็ดไม่จะให้กิน
ไหนดูหน้าหมูเผ็ดดิ
บูลลี่กันเหรอ
น้ำจิ้มมันก็จะต้องเผ็ดถึงใจนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแต่ปกติแล้วบ้านเราจะไม่กินเผ็ดมากค่ะ
อันนี้เผ็ดไป
อันนี้ก็จะเผ็ดไปนิดนึงนะคะ
ต้องพูดไปนะว่าว่ากินเผ็ดแต่ดูน้ำจิ้มเด็ก
น้ำจิ้มนะคะเลขสี่ก็แรงไปนะคะ
มันช่างตรงข้ามกันจริง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนี่
ทำไอ้น้ำจิ้มหอยมันต้องเผ็ดๆหน่อยมันจะดับคาวหอย
นะคะ นะคะ
เออ
เหตุผลที่
ถ้าน้ำจิ้มไม่เผ็ดนะกินไปก็เหม็นคาว
น่าเห็นไหมคะอ้วนสั่ง
ๆนี่คือหลักการใช่ไหม
หลักการนะคะค่
หลักการ
เออไม่เลยนี่ไง
ะ นี่นะคะอ้วนดูจริงจังในการห่อข้าวมากค่ะมือนี้ค่ะดูอ้วนทุ่มเทนะคะ ดูสิคะทำกับข้าวให้กับครอบครัว ดูอ้วนทุ่มเท เปิดแงะเปลือกหอยให้ โอ้เป็นน้องที่น่ารักที่สุดนะคะ นี่นะคะ หอยคางย่างนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ นี่นะคะ เมนูถัดไปนะคะก็จะเป็นหอยแมงภู่นึ่งนะคะนึ่งหอยแมงภู่นะคะไปเลย นี่นะคะ เมนูเรามาแล้วนะคะ เมนูข้าวเย็นของเราบ้านเราวันนี้ค่ะ วันนี้อ้วนต้องเป็นแม่นมจำเป็นนะคะ ร้องร้อง มีแมวข้างหนึ่งอัตรา แมวข้างนมหนึ่งอัตราตอนนี้ จะกินมากหนูจะกินมาก
อ่า ทุกคนกินข้าว กินข้าวกันอืมอร่อยมากเลยหอยหวาน
เนาะไม่ไหนปะ
อืมย่างแล้วก็อร่อยนะแซ่บจริงๆโอ้กินข้าวกันเนี้ยอิ่มหอย
อืมหอยใหญ่
หอยมันตัวใหญ่มากเลยนะ
อืม ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรานะคะ ครอบครัว Patonggo Family Channel นะคะ ก็กินข้าวเย็นกันเสร็จแล้วนะคะ ก็พวกเรานะคะก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะอยากกินหอยแมงภู่หอยอะไรนะหอยแมงภู่
หอยค่ะ
กับหอยคางแบบเมนูบ้านเราบ้างนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันสดอร่อยดีค่ะ วันนี้พวกเราก็เจริญอาหารนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ